Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง RACE ITEM นะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูความเกรียนของตำรวจนะครับ แล้วก็ความเกรียนของพวกรถยกนะ แล้วก็จะมีความเกรียนของรถเครื่องเสียงนะ วันนี้จะพาไปให้ดูสามอย่างนะ ว่ามันมันมันขนาดไหนเนี่ย เดี๋ยวพาไปดูตำรวจก่อนเลยครับ เนี่ยเราเกิดที่ไหนเรากดรูปถนนเลยครับ เด้งออกมาถนนเลยนะ เนี่ยเดี๋ยวตำรวจอะตอนแรกเขายังไม่มานะเห็นรถรถยกไหมครับเมื่อกี้ ตำรวจอะมันจะมาตอนที่รถแข่งกันเยอะๆนะ พอรถแข่งเยอะอะเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็มากัน ไอ้สองคันนี้เท่เลยครับที่ผมเจอเนี่ย เนี่ยเนี่ยคือต้นเส้นนะครับ เนี่ยมันมาดักเลยเห็นไหม <coughs> ใครออกตัวไปก็โดนนะอย่างเงี้ย เรียบร้อยเลย ตำรวจอะยังพอเข้าใจได้นะครับว่าเป็นอาชีพ แต่รถยกเนี่ยผมไม่ค่อยเข้าใจเลย มันจับอะตังค์ไม่เท่าไหร่นะครับ มันเสียเวลาออกไปดีๆ แม่งจับปุ๊บรถเด้งเลย เนี่ยมันจับไปเนี่ยเห็นไหมครับ เด้งเลย แต่ผมมีวิธีแก้อยู่นะ แต่แต่ลืมอัดคลิปมา ผมว่าต้องไปใส่หวอ ใส่หวอตำรวจอะแล้วก็ไปขับกับแม่งเนี่ย เนี่ยครับ โดนจับไปแล้วเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยโดนจับปรับสองพันแต่รถเราจะเด้งนะ เนี่ยเดี๋ยวผมซัดต่อไปเลยนะครับ มันมีรถเกียนอยู่กลางถนนนะ ไอ้พวกรถยกอะรถยกเราจะไม่ไม่ทะลุนะ ยังไงก็บินนะ ถ้าเข้ารถมันอะ เนี่ยครับ เนี่ยครับ รถยกอยู่ข้างหน้าเนี่ย เห็นไหมครับ พอมันจอดอะเราก็เรียบร้อยครับ เละแบบไปต่อไม่ได้นะ ถือว่าถือว่าเกรียนเซิร์ฟเหมือนกันนะครับ อย่างเงี้ย เขามาแข่งกันดีๆไอ้นี่มาจอดขวางนะ ดันมันออกไปครับ อย่าให้อย่าให้มันอยู่กับถนน คนอื่นเขาจะได้วิ่งกันได้ นิสัยไม่ดีอะครับ จะมาจอดขวางเพื่อ ที่จริงอะรถยกอะเขาให้ไปยกคนน้ำมันหมด คน อะไรเครื่องเสียอะไรเงี้ยนะครับ ไม่เขาไม่ได้ให้มาจอดอย่างนี้นะ เหมือนเขาจะเล่นผิดทางนะครับ เดี๋ยวไปดูช็อตมันๆหน่อยครับ
I E I O O 一个一一，一个一那个一，一个一一，รถไฟบอมเดียว E I E
เนี่ยเจอคนสนุกสนุกมันๆในเซิร์ฟมันจะมีห้องห้องนะครับ ถ้าเข้าไปห้องไหนเจอคนสนุกสนุกมันก็มันอยู่นะครับ ไปเจอแต่รถยกเจอแต่ตำรวจอันนี้ก็ไม่เอาอันนี้ก็ไม่ไหวนะ เราก็เล่นไม่สนุก หนีมาเต้นดีกว่าครับ
ลงไม้ด้วยอ่ะเป็นไงอ่ะ
เดี๋ยวรอบหน้าจะเอามาเอาช็อตที่เขาไป รวมแก๊งกันนะครับ มาให้ดูนะ แก๊ง อี เค แก๊ง พวกเต้าหู้อะไรเงี้ยครับ วันนี้เอาความเกรียนมาให้ดูนะ ว่าเกรียนๆน่ะในเกมนี้มันเป็นยังไง วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง RACE ITEM นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ